สี่เคล็ดลับในการตั้งเป้าหมายที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น วันนี้นะคะฟิล์มจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการตั้งเป้าหมายอย่างไรนะคะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และเกิดได้จริงด้วยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ การตั้งเป้าหมายของคุณนะคะ จะต้องเป็นเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง ไม่ใช่แค่ว่าอ่ะสมมติฉันอยากเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ อันนี้คือไม่เรียกว่าเจาะจงโอเคไหมคะ ถ้าเจาะจงคุณต้องระบุมาเลยว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เทรดได้กำไรอย่างยั่งยืนต่อเนื่องกันกี่เดือนอ่ะก็ว่าไปมาเป็นตัวเลขให้เห็นชัดเจนให้เจาะจงนะคะทำกำไรได้วันละกี่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยต้องเจาะจงต้อง specific ถึงขั้นนั้นเลย ถ้าเกิดตั้งขึ้นมาลอยๆ แน่นอนค่ะ เราไม่รู้ไงว่าเมื่อไหร่ฉันเรียกว่าสำเร็จแล้ว เมื่อไหร่ฉันถึงเป้าหมายแล้วถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนลองไปคิดดูว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเรานั้นนะคะคืออะไรเขียนออกมาให้เฉพาะเจาะจง ยิ่งเจาะจงมากยิ่งดี ข้อที่สองนะคะตั้งเป้าใหญ่ไปเลยค่ะ โดยที่เรายังไม่ต้องคำนึงถึงเลยนะว่าเฮ้ยฉันจะทำได้จริงๆหรอฉันจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆหรอโหมันไกลตัวมากเลยนะมันจะเกิดขึ้นกับฉันจริงไหมอย่าไปสงสัยนะคะเลือกเลยค่ะทุกคนรู้ไหมว่าเราเนี่ยมี power ในการเลือกทุกอย่างที่เราคิดทุกอย่างที่เราต้องการเราสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆเราต้องเชื่อในจุดนี้นะคะตอบตัวเองให้ชัดนะคะว่าเป้าหมายที่ฉันต้องการแล้วคืออะไรสมมติเราอยากได้รายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือนแต่ตอนนี้เรายังมีเงินเดือน สองหมื่น บาทอยู่เลยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะให้เอาเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆต่อให้มันจะไกลก่อให้มันแบบโหมันจะเกินเอื้อมมากเลยไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปลังเลนะคะตั้งไปเลยค่ะนะคะและสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องซอยเป้าหมายใหญ่อันนั้นออกมานะคะเป็นเป้าย่อยๆไปด้วยนะคะเพราะนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ซอยเป้าออกมาเป็นเป้าย่อยๆเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะรู้สึกหนักเราจะรู้สึกเหนื่อยเราจะรู้สึกว่าฉันจะทำได้จริงหรอนะคะเพราะฉะนั้นให้ซอยออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆนะคะและให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆเก็บเลเวลไปในแต่ละวันทำทุกวันให้ดีที่สุดและเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของตัวเองในทุกๆวันนะคะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะทุกคนในเรื่องของ small win นับทุกความสำเร็จไม่ว่าวันนี้จะสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็นับทุกอย่างนะคะให้เราโฟกัสไปที่สิ่งที่เราได้รับไม่ใช่ให้เราไปโฟกัสในสิ่งที่เรายังขาดอยู่นี่ key สำคัญเลยนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้เราเทรดได้หนึ่งเหรียญขอบคุณนะหนึ่งเหรียญเฮ้ยวันนี้เราเทรดได้สิบเหรียญขอบคุณเงินสิบเหรียญที่เข้ามาในพอร์ตฉันอย่าไปมองว่าเฮ้ยวันนี้ได้แค่เหรียญเดียววันนี้ได้แค่สิบเหรียญเองไม่นะคะโฟกัสผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีนะคะข้อที่สามนะคะการตั้งเป้าที่ดีเนี่ยต้องมีการกำหนดระยะเวลามี deadline ที่ชัดเจนด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเลื่อนลอยเราจะสเปะสปะเราจะเหลาะแหละเกินไปนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งเป้าแล้วว่าฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จภายในปีนี้ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จภายในเดือนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพลังของความโฟกัสของคุณมันจะเกิดขึ้นมาเป้าหมายในการกำหนดระยะเวลานะคะคือทำให้เราเนี่ยมีความโฟกัสไม่ใช่ ตั้งระยะเวลาเพื่อเรามากดดันตัวเองนะคะ เรื่องของความรู้สึกนะคะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ โฟกัสให้ดี และสุดท้ายนะคะ วิธีสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือเป้าหมายที่เราตั้งขึ้นมานั้นนะคะ ต้องเป็นเป้าหมายที่เป็นของเราจริงๆ เพราะว่าหลายคนเห็นคนนั้นเฮ้ยตั้งเป้าหมายอยากมีรถ เห็นคนนี้ตั้งเป้าหมายอยากมีบ้านอุ้ยคนนั้นอยากที่จะซื้อซุปเปอร์คาร์นะคะ แล้วไปตั้งตามคนนั้นคนนี้นะคะ อันเนี้ยผิดมากๆเลยนะคะ เพราะทุกคนเนี่ยมีความต้องการไม่เหมือนกัน ทุกคนมีเป้าหมายที่แท้จริงไม่เหมือนกัน เราอาจจะไม่ได้อยากได้ซุปเปอร์คาร์ก็ได้ เราอาจจะไม่ได้อยากได้บ้านหลังใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องคิดให้ดีว่าเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆ เป้าหมายที่เป็นของเราจริงๆนั้นอ่ะมันคืออะไร ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป้าหมายอันไหนเป็นของเราจริงๆนะคะ ให้ทุกคนลองถามคำถามนี้กับตัวเองว่าสิ่งนั้นมันให้อะไรกับเราอ่าคำถามนี้ดีมากนะคะทุกคนสมมติเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีบ้านใหม่ ถามตัวเองเลยค่ะ บ้านมันให้อะไรกับเรา ถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้แสดงว่าอันนั้นอ่ะไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราตอบได้อ๋อถ้าเกิดว่าเราได้บ้านใหม่นะ เราจะได้อยู่ร่วมกันกับพ่อแม่ อยู่ร่วมกันกับครอบครัวทำให้การมีบ้านของเราน่ะมันมีความสำคัญกับชีวิตของเราจริง ๆ อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ การเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมันให้อะไรกับเรา ถามตัวเองแบบเนี้ยซ้ำๆวนๆไป พอเราได้เหตุผลข้อที่หนึ่งถามลึกลงไปอีก แล้วสิ่งนั้นมันให้อะไรกับเรานะคะ แล้วเราจะเจอแก่นที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเราจริง ๆ ไม่ใช่เป้าหมายที่ตั้งตามใคร เพราะถ้าเกิดว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นของเราจริง ๆ แล้วอะค่ะทุกคน เราจะมีพลัง เราจะมีไฟในตัวเองที่จะสามารถลุกจากที่นอนขึ้นมาและทำตามเป้าหมายของตัวเองนะคะ แต่ถ้าเป้าหมายนั้นมันไม่ใช่เป้าหมายของเราเลย จริงๆ แล้วลึกๆ เราไม่ได้อยากได้มันอะนะคะ ลองคิดดูตื่นมาแล้วแน่นอนเราก็ไม่ได้มีไฟจะไปทำสิ่งนั้น เราไม่ได้ต้องการมันจริง ๆ นั่นเอง และนี่แหละค่ะก็เป็น สี่ เคล็ดลับที่วันนี้ฟิล์มเอามาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาไปทำตามแล้วก็ไปตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะ ตอนนี้ยังเป็นต้นปีอยู่นะคะ ยังทันในการตั้งเป้าหมาย และฟิล์มขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ได้ทำตามเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จในเร็ววันนะคะ